ซึ่งตรงนี้ก็พื้นที่ว่างมากมายสำหรับใครที่อยากจะ support นะครับที่เห็นว่ามันเป็นช่องทางดีๆที่สามารถจะโปรโมทสินค้าตัวเองได้ตรงนี้ก็เปิดรับเต็มที่นะครับผมหรืออยากจะสนับสนุนเป็นเงินนะครับคนทั่วๆไปก็ QR code นะครับผมหรือว่าร้านค้าอยากจะสนับสนุนมาติดต่อมานะจ๊ะรออยู่ ทีนี้ Silly Fools เนี่ยเพลงนี้ที่ผมเลือกมาเป็นเพลงแรกเนี่ยกับเพลงสู้ไม่ได้เนี่ยเหตุผล เพราะว่าต้องบอกว่ามันเป็นเพลงแรกมั้งที่ทำให้ผมรู้จักแบบ Silly Fools อย่างแบบจริงๆจังๆก็ในปี 2541 เนี่ยนะครับผมตำนานเล่าไว้ว่า Silly Fools อัลบั้ม IQ 180 อยู่ภายใต้ค่ายของ More Music นะครับซึ่งตอนนั้นเป็นค่ายร็อกที่แบบโด่งดังมากๆมีศิลปินร็อกแห่งยุคเนี่ยเต็มไปหมดเลยตัวที่อัลบั้ม IQ 180 เนี่ยจริงๆต้องบอกว่าออกมาเนี่ยไม่ได้ mass อะไรหรอกแต่ว่าเริ่มเป็นที่พูดถึงแล้วกันด้วยความที่แบบอย่างเพลงสู้ไม่ได้ยังคงได้แบบเฮ้ยแบบร้องอะไรวะฟังไม่รู้เรื่องว่ะแล้วก็เป็น วงไทยที่อยู่บนดินวงแรกๆที่มีการแบบการวากหรือการเล่นดนตรีที่แบบมีความหนักหน่วงเกิดขึ้นมาอะไรประมาณนี้นะครับส่วนเพลงช้าก็เริ่มเป็นที่รู้จักอย่างเพลงแบบเมื่อรักฉันเกิดตำนานได้กล่าวไว้ว่าจริงๆแล้ว Silly Fools เนี่ยได้ออกมาตั้งแต่ปี 2539 นะครับกับ Bakery Music ซึ่งก็ออกมาเป็นแค่ EP มีแค่4เพลงนะครับซึ่งก็หนึ่งในเพลงนั้นที่ยังถูกเอามาเล่นบ้างแล้วก็คนรู้จักอยู่ก็จะเป็นเพลงชื่อรอยยิ้มนะครับซึ่งต้องบอกว่าเพลงนี้สิ่งที่น่าสนใจมันมีอะไรค่อนข้างหลากหลายอย่างเลยแล้วก็เป็น pain point ของผมด้วยซึ่งตอนเด็กๆอ่ะ ต้องบอกว่าเพลงนี้ผมก็เล่นไม่ได้เหมือนกันเว้ยแล้วเสร็จปุ๊บก็แกะก็คือค่อนข้างที่จะยากเร็วระดับหนึ่งเลยแล้วก็ พอโตมาคิดว่าตัวเองพอเล่นไหวก็เลยแบบลองแกะใหม่ก็อ่ะโอเคได้แล้วก็เลยเอามาเผื่อแผ่เพื่อนๆด้วยนะครับผมกับในช่วง Riff นะครับ ในส่วนของ riff ของเพลงสู้ไม่ได้เนี่ยต้องบอกว่าเริ่มแรกเลยเนี่ยก็คือการ tuning นะครับผมเราจะจูนสายเนี่ยเป็น drop C sharp นะครับโดยที่ผมก็จะขึ้นเอาไว้ให้อยู่ข้างล่างนะครับโอเคประมาณนี้นะครับโดยที่ riff เขาก็จะเล่นเป็นแบบนี้ โดยที่เดี๋ยวเราจะเล่นเป็น power chord นะครับ โดยที่ power chord เนี่ยพอเรา drop สายทิ้งไว้แล้วเนี่ยเราก็จะแค่ทาบนิ้วนิ้วเดียวนะครับ โดยที่เริ่มต้นเป็นช่องที่2นะครับ เป็นดีดลงนะครับ นิ้วสายเป็น แล้วก็ดีดขึ้นเป็นช่องที่4โอเคจำจังหวะนี้ไว้นะเป็น สไลด์เนี่ยนิ้วนางลงมาช่องที่5นะครับ แล้วก็กลับมาที่ช่องที่4เป็น นะตัวแรกมันจะหน่วงกว่าเป็นตึนเดินเดินเดินใช่ไหม นิดหนึ่งนะครับโดยที่ในส่วนที่2เนี่ยเขาก็จะเล่นเป็นช่องที่1ช่องที่2ช่องที่4ช่องที่5แล้วกลับมาช่องที่4นะฮะโดยที่เขาก็จะเล่นเป็น วิธีการที่ง่ายที่สุดก็คือใช้นิ้วชี้นะฮะแล้วสไลด์ลงมา พอมาเปลี่ยนเป็นนิ้วนางสไลด์ลงมาสไลด์กลับขึ้นไปนะฮะ พอเราเอามารวมกันก็จะได้เป็น ซึ่งช่องที่4เนี่ยพอมันกลับมาเราก็จะดีดเป็นดีดแบบเปิดนะครับปิดท้ายด้วยตึนเดินเป็นช่องที่5 5แล้วก็กลับมา4เป็น ก็เป็นพามนิ้ว2ที่แล้วก็ดีดธรรมดานะฮะจะเป็น ซึ่งการที่ผมแนะนำว่าให้ใช้นิ้วสไลด์เนี่ยเพราะว่าด้วยความที่ riff มันค่อนข้างที่จะเร็วมากๆจะเป็น พอในรอบสุดท้ายเนี่ยเขาก็จะเล่นครึ่งแรกเนี่ยเหมือนแบบปกติก่อนก็คือเป็น แล้วก็ทีนี้เขาก็จะใช้เป็นสายเปล่านะฮะเป็น ดีดลงแล้วดีดขึ้นเป็น power chord A ดีดลงเป็นสายเปล่าแล้วก็ดีดขึ้นเนี่ยก็จะเป็นช่องที่4แล้วก็เต้นตื่นเหมือนเดิม ทีนี้ในส่วนสุดท้ายพอรวมกันก็จะกลายเป็น ซึ่งผมว่าใช้วิธีการร้องและจำจังหวะง่ายกว่าเป็น โอเคทีนี้พอรวมกันหมดทั้งหมดก็จะกลายเป็น ซึ่งวิธีการเล่นก็จะเป็นประมาณนี้ก็ค่อยๆใจเย็นๆนะฮะค่อยๆซ้อมช้าๆแล้วก็ค่อยๆไล่ความเร็วขึ้นไปเรื่อยๆซึ่งต้องบอกว่าเพลงนี้สิ่งที่มันงงที่สุดเนี่ยจะเป็นเรื่องของทางนิ้วด้วยแล้วก็เรื่องของความเร็วด้วยนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากจะหัดเป็นที่เหลือแบบเต็มๆนะครับก็สามารถที่จะ join member ได้20 บาทเท่านั้นเองนะ โอเคก็ในส่วนของ sound ของเพลงสู้ไม่ได้นะครับผมก็คือผมใช้เป็นเจ้าตัวกีตาร์สีส้มของผมนะครับผมที่ใส่เป็น Pickup Seymour Duncan Sentient Nazgul เอาไว้เพราะว่ามันแรงนะครับรวมไปถึงใส่เจน Vega Trem เอาไว้นะครับ ทีนี้เนี่ยแล้วผมก็มาเสียบตรงเข้า Audio Interface นะครับโดยที่ลายกีตาร์เนี่ยจะมีอยู่2ส่วนนะครับซึ่งเรามาดูกันเลย เปิดมาเนี่ยเริ่มแรกนะครับในฝั่งซ้ายผมจะใช้เป็น sound นี้ ก็คือจะใช้เป็น Tonex นะครับโดยที่อันนี้ก็คือจะเป็นโมเดลพรีเมียมที่เขามีอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดว่าสำหรับใครที่ใช้เป็น Tonex นะฮะ ก็อันนี้จะชื่อเป็น Vintage Cream นะครับโดยที่ดิบๆมาไม่มีอะไรเลยเนี่ยมันก็จะไม่มี noise gate นะครับแล้วก็คือทุกอย่างก็เดิมๆมีการปรับพารามิเตอร์นี้หน่อยนะครับซาวที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้ โอเคผมก็จะใช้มีความ scoop mid นิดๆแต่ก็ยังคงมีความเสียงกลางอยู่นะครับแล้วก็มีเบสมีอะไร นิดหน่อยเพิ่มเติมขึ้นมาจาก sound ที่มันมีอยู่แล้วเพราะว่าเขาตั้งต้นมาค่อนข้างโอเคอยู่แล้วนะครับแล้วก็อย่างที่เห็นก็คือเจ้าตัว Input เนี่ยผมก็จะเพิ่มเข้าไปนิดนึงเพราะว่าผมรู้สึกว่า Tonex เขาชอบจะให้เพิ่ม Input เข้าไปอีกหน่อยหนึ่งซึ่งนะตรงนี้ผมจะเพิ่มขึ้นไป 7.6 นะครับแล้วก็เพิ่ม gain เข้าไปนะครับลด depth ลงมานิดนึงเพราะว่าผมรู้สึกว่ามัน เบสมันเยอะไปโดยที่ก็จะมีการเพิ่มเบสแล้วก็ลดเสียงกลาง treble นิดหน่อยแล้วก็ด้วยความที่ gain มันเยอะครับคือในตรงท่อนที่มันเป็นท่อนเสียงสั้นๆนะครับเสียงท่อน เห็นปะเราจะได้ยินเสียงจี่ผมก็เลยตั้งแล้วก็เปิด noise gate เอาไว้ โอเคผมก็จะตั้ง noise gate เอาไว้ประมาณนี้ โอเคผมเพิ่มขึ้นอีกนิดหนึ่งดีกว่า เพิ่ม depth นิดนึง ผมว่าได้ละแต่คือตอนนี้มันมีด้วยความที่ไฟบ้านผมมันจี่นะมันก็เลยได้ยินเสียงห่างๆแบบออกมานิดนึงเลยครับเป็น อะไรประมาณนี้นะครับ โดยที่จริงๆต้องบอกว่าตรงเนี้ยผมมีเป็น post process เอาไว้ด้วยหน่อยนึง เพราะว่าต้องบอกว่าตรงเนี้ยผมใช้เสียงกลางให้มันมีเยอะหน่อยใช่ป่ะ แต่คือในเพลง audio จริงๆของเขาอ่ะ มันค่อนข้างที่จะ scoop mid แล้วก็มีแหลมฟี่ๆออกมาเลย ซึ่งผมรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเราเซตมาจาก amp อ่ะ มันจะแอบนิดนึง ซึ่งหลักการนี้จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าใครใช้ก็คือสามารถที่จะใช้เป็น multi effect หรือใช้อะไรพวกนี้ก็คือสามารถที่จะไปเพิ่มเป็น EQ ข้างหลังนะครับ ก็จะช่วยได้เหมือนกัน นะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นอันนี้เลยนะครับ ซึ่งผมก็จะใช้เป็น UAD API Vision Channel Strip ด้วยเหตุผลเพราะว่าพี่ต้นเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะใช้เหมือน API ค่อนข้างที่จะบ่อยนะครับ ผมก็เลยใช้เป็นเจ้าตัวนี้นะครับ แล้วก็ผมก็ได้ใช้เป็น High Cut Low Cut เนี่ยอยู่ที่ประมาณ11,000ซึ่งเดี๋ยวผมลองทำให้ฟังดีกว่านะฮะ ถ้าเกิดไม่มีเลยนะฮะ ผมก็จะ mix แบบมีความแบบจมจมนิดนึงนะครับ ด้วยความที่ sound กีตาร์มันมาประมาณนั้นมีความ scoop mid สไตล์เหมือนแบบ nu metal ยุคนู้นน่ะ ทีนี้ผมก็จะมา cut low นะครับ cut low บางย่าน แต่เพิ่ม low บางย่านอย่างที่เราเห็นใน EQ ตรงนี้นะฮะ ซึ่งพอค่อยๆไปเนาะเราเริ่มจากการ cut low cut high เสียงที่ได้มันจะเป็นอย่างนี้ละ นะมันจะกระชับขึ้น พอมันกระชับขึ้นเนี่ยผมก็ยังรู้สึกว่า เอ้ย แอบแบบอยากให้มันได้แบบว่า นิดนึงนะครับ ก็คือผมก็เลยเพิ่มย่านเห็นป่ะแหลมเข้าไปนะครับ ในย่าน 5K นะครับ ขึ้นไปถึง6 เดซิเบลกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มีการเอาย่าน 500 ออกนะครับ แล้วก็เพิ่มย่าน 200 เข้าไปนิดนึง sound ที่ได้ก็จะได้เป็นอย่างนี้ ก็จะมีความปลายแหลมคล้ายๆเหมือนในเพลงมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยที่ sound แรกเนี่ยผมเลือกใช้เป็น Mesa Boogie Dual Rectifier เนี่ย เพราะว่าในช่วงแรกอ่ะผมก็จะเห็นเป็นพี่ต้นแกใช้เป็น Mesa Boogie Tri-Axis ใช่ไหมในการทัวร์บ้างอะไรบ้างไงตอนอัดเนี่ยไม่ทราบจริงๆว่ะ ผมก็เลยรู้สึกว่าเออโอเค ถ้าเกิดอย่างนั้นเราใช้เป็น Dual Rec ละกัน เพราะว่า Tri-Axis เนี่ยผมลองหาโมเดลมาผมรู้สึกว่าซาวอาจจะยังไม่ค่อยโดนใจเท่าไหร่นะครับ ทีนี้ในส่วนของซาวที่2นะครับ ก็จะเป็นซาวนี้นะฮะ ก็จะเป็นซาวนี้เลยนะครับผมก็จะเป็น EVH 51503 นะครับ ซึ่งเราก็จะเห็นซึ่งอันนี้เป็น 50 วัตต์ตรงรุ่นเลย ก็คือในช่วงหลังๆ เราก็จะเห็นเป็นพี่ต้นแกใช้เป็นเจ้าตัวเป็น EVH เนี่ยหัวแบกไปด้วยในการทัวร์ซึ่งผมก็จะมีการเลียนแบบเหมือนแบบว่าซาวเหมือนแบบซาวยุคแรกกับซาวยุคหลังนะครับ ซึ่งซาวยุคหลังเนี่ยพอเป็น EVH นะครับ ผมก็จะมีการเพิ่มกลางเพิ่มแหลมลด mid ลงนิดนึงนะครับ แล้วก็พวก gain input อย่างที่บอกก็คือว่าเป็นการ balance นะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็น premium tone ที่จะมีแถมให้อยู่แล้วสำหรับใครที่ใช้ Tonex นะครับ เราจะได้ยินพวกเรื่องเสียงกลางเสียงอะไรที่ค่อนข้างที่จะมีความชัดเจนมากกว่า มีเบสมันจะมีอะไรค่อนข้างเยอะแหละ แต่พอด้วยความที่มันไปเข้ากับเพลงอ่ะพอรวมกันปุ๊บเนี่ย ผมใช้ขึ้นมาก็จะกลายเป็นแบบนี้นะฮะ อันนี้สิ่งนี้คือเป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่ามันน่าจะ balance กว่าก็คือว่าตอนที่เรา set amp จริงๆอ่ะให้มันมี low ไว้นิดนึง เพื่อที่จะมีความแบบ low end แบบ chunky อ่ะครับที่มันอึบๆขึ้นมาหน่อยแล้ว เราไป cut ที่เป็น channel strip เนี่ยอาจจะดีกว่านะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าทำมาแบบล้นตั้งแต่ตอนแรกอะนะ อันนี้ก็จะเป็น sound นะครับของเพลงสู้ไม่ได้ที่ผมใช้นะครับในตอนอัด ซึ่งก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมกับเพลงสู้ไม่ได้ของ Silly Fools นะครับผมในช่วง Sound Story and Riff นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าใครอยากให้ทำเป็นเพลงอะไรเพิ่มเติม หรือว่ามีอะไรที่อยากจะคุยกันก็สามารถจะคอมเมนต์ลงมาข้างล่างคุยกันได้นะครับ รวมไปถึงว่าเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะหัดเนี่ยทั้งเพลงก็สามารถที่จะเข้าไป join member ได้นะครับ เริ่มต้นที่ 20 บาทเองเท่านั้นถูกแสนถูกนะครับ ก็สามารถที่จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว Uncompressed ได้นะครับ รวมไปถึงว่าเราจะสามารถที่จะดูไลฟ์ย้อนหลังอะไรพวกนี้ด้วย ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเพิ่มเติมก็เป็นกรรมการพระป่าก็สามารถที่จะได้ดูคอนเทนต์บางคอนเทนต์ก่อนชาวบ้านชาวช่องเขา เพราะฉะนั้นผมป๊อปไปแล้วนะจ๊ะ สวัสดีงามๆจ้า trick ที่ผมจะให้ในวันนี้และก็ในทุกๆครั้งก็คือ เล่นช้าๆ เริ่มจากช้าๆ ใจเย็นๆ แล้วก็ฟังเยอะๆนะครับ รวมไปถึงฟังตัวเอง แล้วก็เป็นนักวิจารณ์ตัวเองที่ดีนะครับผมก็จะช่วยในการพัฒนาการเล่นของคุณได้ รวมถึงการปรับ sound ด้วย